สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ดูน้องวาเขาทำอะไรคะแม่ๆสวัสดี FC ทุกท่านครับ วาวาทำอะไรลูกนั่น ฮะ ทำอะไร อยากไปเข้าสวนเขาอีกเด้อ ไปไหนนั่น ถอยมาเลย จะไปอาบน้ำแล้ว โอ้จะไปอาบน้ำกันแล้วนะคะ ไปเดินโอ้แม่ดาวรุ่งไปแล้ว ไปเดินตามแม่เลย โอ้โหเขากินไอ้ ใบมะขามเทศอ่ะ มันมีหนามน่ะ ดูเขาค่อยเคี้ยว เดี๋ยวตามน้องวาไปอาบน้ำกันนะคะ เดินลัดทุ่งไปเลยนะคะ น้องวาจะไปอาบน้ำแล้วลูก โอ้โห เดินตามแม่ต่อยต่อยต่อย เด็กน้อย เด็กน้อยเดินตามแม่ต่อยต่อยต่อยจะไปอาบน้ำแล้วนะคะ ลัดทุ่งไปเลย ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงเย็นนะคะ จะพาเด็กน้อยไปอาบน้ำ ต้องอาบน้ำเร็วหน่อยเพราะว่า มันหนาวนะคะ อากาศหนาว ก็จะลัดทุ่งไปนู่นนะคะ น้ำมูลอยู่นู่นนะคะ ลัดทุ่งไปตรงนี้นะคะ ไปเดินเดินเดิน เดินลูกเดิน เขาก็เดินไปด้วยกินหญ้าไปด้วย ไปแล้วนะคะ เดิน เดินตามแม่ เดินตามแม่ต้อยต้อยต้อยไปแล้ว ตรงไปนู่นเลยนะคะ จะเป็นถนนอยู่นู่น ก็ถึงน้ำมูลแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะเด็กน้อย เดินตามแม่ นู่นแล้วนะคะ แม่ดาวรุ่งเขาก็กลัววัวด้วยนะคอยดูเจอพุงวัวจะเป็นยังไง เดินตามซองแม่ลูกไม่ทันแล้วนะคะ เดินตามตูดแล้วกัน ไปแล้วค่ะ จะถึงถนนแล้ว หูกลางด้วยนะ เห็นวัวนะ หูกลางด้วยน้องวา ถึงถนนแล้ว ถึงถนนแล้วฝั่งนู้นก็เป็นน้ำมูลนะคะ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ จะลงแล้ว จะลงน้ำมูลแล้ว แม่ดาวก็เดินไม่ทันนะคะ วิ่งตามก็ไม่ทัน โน่นนะคะ ลงไปแล้ว มาแล้วนะคะ ข้ามถนนมาแล้วถึงน้ำมูลแล้วนะคะ นู่น สองแม่ลูกอยู่นู่นค่ะ นู่นนะคะ นู่น นู่นนะคะ ถึงแล้ว ลงไปแล้ว แม่ดาวรุ่งเขากำลังกินน้ำอยู่ค่ะ เขากินน้ำอยู่นะคะ พากันมาลงน้ำตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาไม่ได้ดูดทราย ทางนู้นเขาดูดทรายนะคะ ไม่กล้าเอาช้างลง เดี๋ยวทรายดูดนะคะ ไม่รู้ว่าจะกล้าอาบน้ำหรือเปล่านะ แม่ดาวรุ่งอะ ไม่รู้ว่าเขาจะกล้าอาบน้ำหรือเปล่าเนาะเขาหนาว ไปแล้วค่ะ ให้อาบก่อนเพราะว่ามันมีแดดอยู่เนาะอาบขึ้นมาแล้วค่อยมาอาบแดด ช้างทุกเชือกนะคะ ที่อยู่ทางนี้ก็จะมาลงกันตรงนี้ ดูแม่ดาวรุ่งเขาไม่อยากโดนน้ำนะเขาหนาว เขาหนาวนะนู่นนะคะ ก็ลึกนะคะนี่ตรงนี้ เป็นที่น้ำลดเยอะแล้ว เดี๋ยวก็มีหาดทรายนะคะตรงนี้ เดี๋ยวก็มีหาดทรายให้เล่นนะ นี่ โอ้โห ดูเจ้าวา มา ทางลงนะคะดู ทั้งวัวทั้งช้างนะคะ ลงกินน้ำกันตรงนี้แหละ ทางลงก็จะเป็นหินคลุกหน่อยนะคะนี่ โอ้ มาครับ อาบน้ำให้แม่หน่อย อาบน้ำให้แม่หน่อยลูก อาบน้ำให้แม่หน่อย แม่ดาวรุ่งเขาขี้หนาว ตุ๊บปองตุ๊บปอง อาบน้ำหน่อยแม่ดาวรุ่ง หลายวันแล้วไม่ได้อาบ ไหนนะชายวาอยู่ไหนเนาะ ชายวาโอ้สนุกใหญ่เลยล่ะลูกโอ้โอ้ เอาถูถูถูให้แม่เน่เน่ไม่ต้องขึ้นแม่หรอก
แทงเจ็บหลังเนาะโอ้
เน่เน่เน่อย่าเอางาน้อยไปแทงแม่สิวาวาเอ้ย เอ้ยดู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 วาวา วาวาไม่เอาอย่าเอางาน้อยไปแทงหลังแม่สิ เออ
เจ็บเลย
โอ้เด็กน้อยไม่มีหนาวนะดู โอ้ย ไม่มีหนาวนะเด็กน้อย อาบเสร็จแล้วก็ไปอาบแดดไง วาวานั่นนั่น เล่นเลงนะคะ ชายวาเล่นเลงนะคะ เออหือ เออหนูไม่หนาวนะครับหนูอุ่น เออเออ เออโอ้โห มาทางไหนนี่มาทางไหนนี่ ไปทางไหนนี่ เดี๋ยวแม่ต้องถือตะขอไว้ก่อน <laughs> เพราะว่า น้องวาจะวิ่งมาชนนะ <laughs> น้องวาจะวิ่งมาชนต้องถือตะขอไว้ เขาดื้อนะ ถ้าเขาโดนน้ำน่ะ
อาบน้ำทำไมท่านได้อาบให้ดีนะ
ถ้าเขาโดนน้ำน่ะเขาคึกคัก ไม่ต้องอาบนานหรอกแม่นะลุงเขาหนาว เออเออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออเออ นั่งลงนอนเจ็บลง แม่นะลุงเขาเป็นช้างที่ขี้หนาวนะเขาอาบนานไม่ได้เดี๋ยวขาสั่น วาวาเอ้ยเล่นอยู่คนเดียวสิลูก เออนั่นนั่นนั่นเอาตีแล้วตีตีตี ตีเลยตีเลยบอกไม่ฟัง ดูดูดู ดู ไม่ได้สนใจนะไม่ได้กลัวตีนะ งาน้อยมันแทงหลังแม่น่ะนะน้องในท้องนั่นแหม เอ้ย วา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  วาวาอย่าดื้อเด้อย่าดื้อ เออหนูก็เล่นคนเดียวไปสิลูกเอ้ยเนาะ พอแล้วถูแต่หัวนั่นแหละพอแล้วหนาว อาบนานไม่ได้ไม่ใช่หน้าร้อนมันเป็นหน้าหนาว ให้อาบพอไอ้ ขี้ไคลออก อ่ะมุดมุดมุดแล้วก็พอละมุดแล้วก็พอละเออ วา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 จะโดนไม่เรียวแล้วเด้อวาวา วาวาจะโดนแม่เรียวแล้วนะ ขึ้นแม่อย่างเดียวเลยโอ้โอ้เอาเอาเอา
เออ ลง
โอ้ไม่ได้กลัวแม่เจ็บเลยดินี่
อย่าลง
อาบนานไม่ได้ <laughs> ดูฐานเต็มหน้าแม่ดาวรุ่งเลย ถูหน่อยถูหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีแดดอยู่เนาะ ถ้าค่ำกว่านี้ก็คือหนาวนะคะ ดูเขาสนุกนะเนี่ย เขาสนุกเขานะเนี่ย เอาถูให้น้องวาบ้าง เดี๋ยวแม่ดาวรุ่งก็ขึ้นฝั่งเคยดู
เอา
<laughs> แม่ดาวรุ่งเขาขี้หนาวนะคะแม่ดาวรุ่งไม่รอลูกนะจะขึ้นฝั่งเลยนะ
โอ้ยกล้อเห็นยังเยอะ เนาะ ก็ให้คิดดีๆจะไปยังยกล้อมันกระตกแต่เนาะ
ไป น้องวาแม่ขึ้นแล้วนะแม่หนาว
โอ้
<laughs> แม่ดาวรุ่งบอกว่าแม่ขึ้นแล้วนะแม่หนาวขึ้นมาขึ้นมาแม่
โห ไป
ขึ้นมาหนาวแล้วไป พอละอาบแดดพอละไปอาบแดด หนาวหนาวโอ้โหรีบเลยค่ะรีบเลยค่ะ ไปอาบเสร็จแล้วขึ้นได้ โอ
โอ้ย้
ตัวดำอย่าพึ่งอย่าพึ่งวิ่งไปรถ
เห็นไหม
ไป
เอาไปเรียกเองหรอกไปนอนเนี่ยไป ไปก่อนโลดไป ดูกันบ้านอยู่หรอกไป
ไปขึ้นขึ้น ไปขึ้นขึ้นเร็ว มีการไปดมกลิ่นด้วยนะกลิ่นใครน่ะนะ แม่เขาขึ้นไปแล้วเด้อนั่น
มาเอ้ย
ว้าแม่ขึ้นแล้ว อุ้ยตาม
โอ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นมันตามขาโอ้ย
โอ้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 ก้อนหินก้อนหินลูกเบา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 
เอ้ย
เบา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 
เมื่อวานนี้เฮ้ย
โอ้ก้อนหินมีแต่ก้อนหินใหญ่ๆเลย
เล็กเล็กหินเนี่ย
โอ้กุดจำบึด ขึ้นพะโอ้โหทางชันนะคะ ทางชันพอสมควรนะคะกลับบ้านกันเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
ถอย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 ไปไหน ทางนี้ทางนี้ทางนี้